โอเค สวัสดีค่ะ
อืมสวัสดีค่ะอืม
<laughs> วันนี้ยายเล็กมาแนะนำค่ะ มีสิ่งดีๆมาแนะนำเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆ วันนี้ เอ่อยายหนูเล็กยัง ยังไม่มีเมนูอาหารอะไรลงให้เพื่อนๆดูนะคะ ว้ายผมก็ได้
อืม
<laughs> ยายหนูเล็กมาเจอสิ่งดีๆค่ะ เพื่อนๆ มาดูด้วยกันพี่น้องสวยมากๆเลย อันนี้คือ คือพี่ซุ่มนะคะ พี่ซุ่ม อยู่อุตรดิตถ์ค่ะ แกทำงานเป็นแม่บ้าน
จ้ะ
เป็นแม่บ้านค่ะ แต่ว่าแกทำงานอดิเรกก็คือทอผ้านะคะ ทอผ้า ทอผ้ามานานกี่ปีแล้วคะ
โอ้เป็นสิบกว่าปีละ
สิบกว่าปี
เป็นสิบกว่าปีจ้ะ
เอ่อ ทอผ้ามาตลอด
จ้ะ
ลายทอผ้า
ตั้งแต่ไอ้มัดหมี่
ตั้งแต่มัดหมี่
ทอผ้าหมี่หมี่แล้วก็มาทอกับไอ้ลายผ้าจุกอะ
อันนี้
ผ้าจก
อันนี้ก็คือผ้าจกนะคะ
เออผ้าจก
เพื่อนๆ วันนี้เรามามีสิ่ง อันนี้คือทำด้วย
มือ ได้
เพื่อนๆดูสิ
อืม
สวยไหมคะ สวยไหมคะ อันนี้คือพี่ซุ่มเขาทำเองนะคะ ทอเองค่ะ ทอกับมือ ตั้งแต่ หาซื้อ หาซื้อได้ใช่ไหมคะ
จ้าจ้าจ้า
อันนี้ อันนี้ทอด้วยได้อะไรนะคะ
ได้ประดิษฐ์จ้ะได้ประดิษฐ์เขาเรียกได้ประดิษฐ์จ้ะ
เขาเรียกด้ายประดิษฐ์นะคะ อืม ด้ายประดิษฐ์ค่ะพี่น้อง
อืม
แต่ว่าอันนี้คือลายอะไรคะ
ลายข้าวพันก้อน
ข้าวพันก้อนค่ะพี่น้องเพื่อ
จ้ะอืม
ค่ะ
อืม
อันนี้คือ
ใช่
อาซุ่มอธิบายซิว่า
เออใช่ผ้าถุงเอออันนี้มันจะไอไอตัวนี้มันจะเป็นลายนกหันหลังชนกันแต่อันนี้ไอลายไอพันนี้ไอขอไม้ไล่
อ่า
แล้วลายตัวนี้คือนาคลายนาค
หน้า
อืมนาค
ค่ะ ข้างบนข้างบนก็เป็นขอใช่ไหมคะ
ลายนาค เออขอเหมือนกันสองแถวนะขอไม้ไล่
ค่ะ อันแล้วแล้วลายดอกดอกนี้คือเขาเรียก
ข้าวพันก้อน
ข้าว
ลายลายข้าวพันก้อน
ลายข้าวพันก้อนค่ะ พี่น้อง
จ้า
สวยไหมคะ อันนี้คือทอกับมือเอง
จ้า
ทุกอย่างทุกชิ้นทุกลายทุกอันนะคะ
อืม อืมความกว้างความยาว
ความ ความยาว
โอ้ความยาว ความยาวจะวัด ความยาว ร้อยร้อยอืมร้อย
ความยาวร้อยสิบสามเซนค่ะ เพื่อนๆ
อืม
ความยาวนะคะ
อืมความกว้าง
อ่า อันนี้ความยาว
อันนี้ความกว้าง
ความกว้าง ความกว้าง อันนี้ก็คือจะเป็น
ลายรอบตัวนั้นนะ
เป็นเป็นผ้าสองผืนนะคะ ประกบกัน
อืมสองชิ้น
นี่นะคะสองชิ้นค่ะ
อืมสองชิ้น ชิ้นหน้าชิ้นหลังด้วย
ค่ะ คือไม่ไม่ไม่ได้แยกว่าชิ้นหน้าชิ้นหลังนะคะ อันไหนก็หน้าก็ได้
เออเออนั่นแหละแต่มันเออเป็นสองชิ้น
แต่มันเป็นสองชิ้น ค่ะ อันไหนหน้าก็ได้อันไหน
เออลายเดียวกันอืมจะเป็นลายลายเดียวกัน
ลายเดียวกันค่ะ เขาไม่ได้เรียกว่าชิ้นหน้าชิ้นหลัง
เออเออเออสองมีสองชิ้น
<laughs> มีสองชิ้น
มีสองชิ้นประกอบ
ความกว้าง
เท่าไหร่
เก้าสิบค่ะ
เก้าสิบ
ความกว้างเก้าสิบเซนค่ะ
อืม
อันนี้คือความกว้างนะคะ เก้าสิบเซนค่ะ นี่ค่ะ เนี่ย มา เรามาดูลายกัน อ่า นี่นะคะ อ่า เห็นไหมคะ ลายสวยมากค่ะ อันนี้คือชายด้านชายนะคะ สวยมากเพื่อนๆ ใช้เวลาทอนานไหมคะ
เป็นเดือนเลย
ชิ้นเอ่อแต่ละผืนนี่นะคะ
เพราะว่ามันทำยาก จ้ะ
แต่ละผืนก็คือสองชิ้น ใช่ไหมคะ
จ้ะ
ค่ะเป็น
สองชิ้น
เป็นเดือนเลยเหรอคะ
แล้วเป็นเดือนนู่นนะมันทอกับแบบว่าเก็บมันช้าตอนเก็บอ่ะ เก็บลายอ่ะ
เก็บลายใช่ไหมคะ
เออช้ากว่า
ลาย
มันไม่ได้ทอเลยอ่ะมันต้องใช้มือเก็บ
ต้องใช้
ใช้มือเก็บเป็นลาย
ลายแต่ละลาย
อืม
พี่น้องดูสิคะ ลายสวยมากค่ะ ฝีมือจริงๆค่ะ พี่แกอยู่อุตรดิตถ์นะคะ แล้วก็แกก็ทำ
โอ้โอ้โอ้
อุ้ย ทำขายทำคือ มีคนสั่งประจำนะคะ เพื่อนๆ มีคนสั่งประจำ แกก็ทอทุกวันทุกวันนะคะ แต่กว่าจะได้ผืนหนึ่งก็
เป็นเดือนเลย
เป็นเดือนเลยใช่ไหมคะ <laughs> อ่า
<laughs> เป็นเดือนเลย
โอเคพี่ อ่า แต่มีหลายลายนะเพื่อนๆ เอา เอา เอาลายอื่นมาให้เพื่อนๆดูก็ได้ มาเพื่อนๆ เห็นไหมคะ อ่ะ อันนี้เขาเรียกลายอะไรนะคะ
อะไรกระดาวกระจายภูเขา
อันนี้
ดาว
ดาดาวกระจายภูเขา
อยู่ภูเขาจ้ะ
ค่ะ มีสองสีนะคะ มีสองสีค่ะ อันนี้ เอ่อ ชายนี่ก็จะ
เออใช่เหมือนกันเนาะอัน
ก็จะลายเดียวกันหมดใช่ไหมคะ
อะไรเดียวกันจ้ะจ้ะ
ค่ะ ตะขอเหมือนกันเหรอคะ
อืมเหมือนกันเลยอันนี้อันนี้ชายตรงนี้เป็นนกหันหลังชนกันแต่อันนี้เขาเรียกว่าลายขอไม้ไล่อันนี้เป็นลายนาค
อ่า อ๋อ อันนี้เป็นลายนาคนะคะ
เออเนี่ย เออนาคอันนี้ก็ขอไม้ไล่เหมือนกันสองแถวเนี่ย อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเอออันนี้
อ๋อ อ่า
ไอ้
สีไหนสวยเพื่อนๆ สีไหนสวยคะ
เออ อืม
ผู้หญิงเราเห็นความสวย เหมาะมากนะคะ เอ่อ เอ่อแม่บ้าน ทหารตำรวจอบต คุณหมอ
อืม
ใส่ออกงานนะคะ ทุกอาชีพค่ะ ใส่ออกงานเอ่อ
ได้
มงคลได้ทุกอาชีพค่ะ
อืม
เป็นแม่ค้า เป็นพยาบาล เป็น เอ่อ ชาวไร่ชาวนาก็
ตำรวจ
ใส่ไปงานมงคลนะคะ ขึ้นบ้านใหม่ ทำบุญวันเกิด ทำบุญ ปีใหม่ อุ้ย ได้สารพัดเลยค่ะเพื่อน
อืม
สารพัด
อืม
ๆ โอ้ย
อืม
ถูกใจมากเลยค่ะ
อืม
ลาย ลาย ลายชายเดียวกันนะคะ
อืม
ลายชายเดียวกัน แต่ แต่พื้นก็จะมีหลายลาย
อืม
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกลายค่ะ อ่า เพื่อนๆ
อ่า
สีดำสวยไหมคะ สีดำ อันนี้สีเลือดนก ชายลาย ลายเหมือนกันหมดนะคะ
อืมได้เหมือนกัน
อืม สวยมาก
อืมอันนี้
เนี่ยสวยมากค่ะ
อืม
สวยจริงๆ อืม คุณพี่คะ แล้ว ทำทำเป็นเดือนเดือนเลยนะคะ
อันนี้
กว่าจะได้ อันนี้มีคนจองไว้แล้วนะคะ มีคนจองไว้สามผืนแล้วค่ะ สามผืนมีคนจองไว้แล้ว อันนี้พี่ พี่ ขายทั่วไปราคาเท่าไหร่คะ
อืมราคาส่งก็สี่พันนะ
สี่พันสี่พันพร้อมส่งนะคะ
จ้ะ
สี่พันพร้อมส่งนะคะ เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนๆสนใจทักมาเลยนะคะ อ๋อ แต่ว่า ถ้า ถ้ามีลายที่ต้องการที่ที่นั่นอยู่แล้วก็ก็ได้เร็วนะคะ แต่ว่าถ้า ถ้าไม่มีหรือว่าถ้าหมดก่อนก็ต้องจองคิวก็ต้อง
น่าจะ มันต้องสั่ง อืมจ้ะ
ก็ต้องสั่งนะคะ ไม่ใช่ไม่ ไม่ไม่ใช่ได้ง่าย
อืม
ๆ เลยนะเพื่อนๆ แต่แต่เห็นความสวยค่ะ
อืม
ก็เลย มาแชร์มาบอกให้เพื่อนๆได้รับรู้นะคะว่า
อืม
เออ นี่สวยมากสวยผ้าถุงนี่สวยมากๆจริง ๆ ค่ะ เพื่อนๆคะนี่ ค่ะ อันนี้คือความกว้างนะคะ เพื่อนๆ ความกว้าง ค่ะ อันนี้คือความกว้าง
อืม
ถ้ามองไกลๆจะยิ่งเด่นมากเลยค่ะ ค่ะ ลายเขาฝีมือดีเนาะยิ่งดูไกลยิ่งยิ่งสวยมาก ลายจะเด่นขึ้นมากค่ะ ความกว้างก็ ความกว้างเก้าสิบใช่ไหมคะ
จ้ะจ้ะ
ความกว้างเก้าสิบนะคะ ความยาวร้อย ร้อยสิบสี่
จ้ะ
ร้อยสิบสี่บางผืนก็ร้อยสิบห้าใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ แต่อยู่อยู่ร้อยสิบสี่ค่ะ ความยาว
แล้วแต่เราเย็บเย็บริมเข้า เราเย็บริมเข้าเยอะเหมือนกัน สั้นลง เนี่ยริมเนี่ยตรงตรง
ความยาวความยาวความยาวทาบดูสิคะ ทาบอ่าความยาว อันนี้นะคะคือความยาวค่ะ
ฝรั่งใส่ได้เลย
โอ้ย
เนี่ย เนี่ยความยาวความกว้างได้หมด
ค่ะ ค่ะอันอันนี้เป็น อันนี้ยังยังไม่ได้เย็บเป็นเป็นเป็นผ้าถุงโดยเฉพาะนะคะเพื่อนๆอันนี้ยังไม่ได้เย็บยังไม่ได้เย็บ
ไอ้ เออเออ เออเนาไว้เฉยๆก็ได้มันหลุด
อันนี้คือเนาไว้เฉยๆนะคะ ลองกลับออกมาให้เพื่อนๆดู
เอาอีกมันจะเป็นลายนึงไอ้เนี่ยข้างบนข้างนอกข้างใน
อ่ะ ฮะ
อีกลายนึงเนี่ยนี่ลายข้างในเนี่ย
ใส่ได้ทั้งสองด้านเหรอ
ลาย ไม่ไม่ใส่ได้ด้านเดียว
อ๋อด้านเดียวแต่ว่าถ้ากลับออก
เออมันจะมันไม่ไม่เรียบข้างในข้างในมันไม่
อ๋อ ถ้ากลับออกมาก็จะเป็นลาย
เออ เออมันก็
อ๋อมันก็จะเป็นเป็นเป็นได้อีก
เออบางเออบางเจ้ามันจะมีส้นได้ เกะกะเรานี่เราเก็บหมด
อ๋อ โอ
เอ้อเราจะเก็บหมด
ใช่ไหม
บางคนไม่เขาไม่ใช่เก็บนะไอ้ที่ส้นได้อะเขาเรียกว่าส้นได้อะไรที่ว่า
เอ่อ
เราตัดแล้วมันจะมี
ค่ะค่ะเขาเรียก
เออนั่นแหละอันนี้ เขาเรียกว่าอะไร
เขาเรียกอะไรอ่ะ
เออเวลาได้เราทอเสร็จเออไปได้ไปได้เออจริงๆ
ปลายปลายได้อ่ะ ปลายได้
เออเออเขาไม่เก็บนะอันนี้เราเก็บหมด
อ๋อ
นะเก็บซ่อนไว้เก็บซ่อนไว้มันจะไม่หลุดง่าย มันจะไม่หลุดง่ายบางคนไม่ไม่เก็บนะบางเจ้าไม่เก็บ
อ๋อ อ่ะ
บางเจ้าไม่เก็บ
มันก็จะเป็นอะไรอ่ะมันก็จะเป็น
มันจะเป็นไอ้ส้นได้ไอ้อะไรก็เรียกว่าปลายได้อะ
ปลายได้อะ
เออที่เราทอเสร็จแล้วมันจะเราจะตัดได้แล้วมันจะเออนั่นแหละ
เศษได้เขาเรียกเศษได้
เออนั่นแหละเออนั่นแหละ
ที่อ๋อ อันนี้คือชั้นในนะคะ
อันนี้เราเก็บอืมชั้นในอืม
ซึ่งเราจะมองไม่เห็นว่ามีเศษได้หรือว่ามีปลาย
เออเราใส่ อืม ไปได้
ปลายได้ที่เขาทอแล้วเขาตัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ได้ที่ตัด ตัดอืมเวลาเก็บ
อันนี้จะไม่เห็นเลยจะไม่มีเลยคือเรียบร้อยมากเพื่อนๆดูสิ
ได้ เก็บลายเสร็จ มันจะไม่หลุดง่ายอืม
นี่นะคะ
อืมนี่ด้านใน
ด้านใน
เออด้านนอกมันจะอีกมันจะเรียบดูใส่ได้ด้านเดียวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้เราเราจะให้ดูตะเข็บ
อืม โอ้ตะเข็บนี่
อ่า เนี่ยค่ะ
นี่เนาไว้เฉยๆนะเวลาเราจะ
ตะเข็บนี้เนาไว้เฉยๆนะคะ
อืมก่อนได้หลุด
คือเพื่อน เรายังไม่ได้เย็บว่าเป็นเป็นผ้าถุงหรืออะไรนะคะเพื่อนๆ
มันจะไปตัดอะไรก็ได้ไป
อ่า อันนี้แล้วแต่แล้วแต่เพื่อนๆว่าจะไปทำอะไรได้นะคะ
สำเร็จ ตัดเสื้อตัดไอ้ผ้าถุง
อันนี้คือเขาเย็บไว้เพื่อ
อืม
เพื่อไม่ให้ปลายได้ลุ่ย
ได้ ไอ้นะอืม
ถ้าถ้าไม่เย็บไว้ปลายได้เขาจะลุ่ยนะคะ
อืมอืม
อ่า แต่ตะเข็บเขาก็จะลุ่ยเป็นได้ลุ่ยๆใช่ไหมคะอันนี้เขาก็เลยเนาไว้ค่ะ
อืม อืม อืมอืม
เพื่อกันได้ลุ่ยค่ะ
อืม
นี่นะคะ มันก็เป็น
อืม
มันก็จะเป็นได้ห่างๆอืม
อืมนั่นแหละ
โอ้ยสวย เห็นไหม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะ
อ่ะ
เอาซันจะไปลื้อคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้คือด้านในเพื่อนๆ
อืม
นี่นะคะคือด้านในนะคะ
อืม ไปได้ไม่เห็นเลย
อ่าไม่เห็นปลายได้ไม่เห็นชายได้ไม่เห็น
เออเก็บไว้หมดเออเก็บ
ได้ที่เป็น
อืม
อ่านี่คือชั้นใน
อืม
บางเจ้าบาง
บางเจ้าไม่เก็บ
บาง บางเจ้าที่ฝีมือ
อืม
ทอไม่ดีก็จะมีเศษลุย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 เป็นเกะกะเกะกะอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ
อืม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  อืมจะหลุดง่าย
มันจะหลุดง่าย
อืม
นี่เรามาดูข้างนอกกัน อันนี้คือด้านใน
อืม
ใช่ไหมคะ
จ้า
อ่า
อืม
อ่า อ่าซุ่มดึงตึงตึง อ่าเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ
อืมความยาวถึงหน้าอกเลย
อ่า ความยาวก็คือ จากหน้าอก
อืมไปถึงเท้า
ถึงนี้นะคะ ค่ะถึงพื้นเลยปลายเท้าเลย นี่นะคะความยาว เพื่อนๆจะไปทำอะไรก็ ตัดเสื้อก็ได้นะคะ
อืม
ตัดเสื้อ
อืม
อืมออกแบบสวยๆเนาะช่างเขาออกแบบสวยๆ
อืม อืม
ตัดเสื้อผืนนี้พี่พี่ ผืนนี้ พี่ว่า เท่าไหร่นะสี่พัน
สี่พันเมื่อก่อนห้าพันนะนั่นเศรษฐกิจมันแย่แล้วลด <laughs> ราคาลดเลยเออ
<laughs> เมื่อก่อนห้าพันหกพันนะเพื่อนๆเออ
เออเออ เออนั่นแหละอืมอืม
อันนี้ อันนี้พี่เขาบอกว่า ถ้าใครสนใจสั่งจองเลยนะคะถ้ายังมีของนะคะก็ ก็
ได้เลย
ก็ได้เลยค่ะ
เอออ่าไม่มี
อ่าถ้า
เออถ้าอยากได้สีก็ต้องรอก่อน
ถ้าอยากได้สีก็
เออ
ก็ต้องรอนะคะเพื่อนๆ
เออเออนั่นแหละอืม
ถ้าอยากได้สีก็ต้องรอค่ะ
เออสีเขียวต้องอ่อนหรือสีน้ำเงินสีแดงเลือดนกสีชมพูได้หมดสีดำ
เออ เออ อ่า อืม นี่นะคะเรามาดูสี สีทั้งหมดค่ะ เพื่อนๆชอบสีไหนคะ เพื่อนๆชอบสีไหนคะ
ลองไปดู
เลือกเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าของยังมีก็พร้อมส่งนะคะ แต่ว่า ถ้า ถ้าของไม่พร้อมก็ เป็นจองเป็นเดือนเดือนนะเพื่อนๆ เพราะว่านี่ใช้ความ ปราณีตแบบ
ความพยายามเยอะ
<laughs> ความปราณีตความพยายามค่ะ <laughs> หลานชาย <laughs> โอเคเพื่อนๆชอบสีไหนเอ่ย ฝีมือสาวอุตรดิตถ์นะคะ อุตรดิตถ์ก็เป็นเมืองทอผ้าอยู่แล้วค่ะ ขึ้นชื่อลือชาด้วยผ้าทอค่ะ อ้าวอ่ะอ่ะพี่ซุ่มมาช่วยช่วยชี้ บอกลาย บอกลาย
มันก็ลายเดียวกันแน่ๆเอออันนี้อันนี้ไอ้ดาวกระจายภูเขาดายลายกระจายกระจายภูเขา
อ่า อันนี้ก็คือ ดาวกระจายภูเขา
อันนี้ข้าวพันก้อนลายข้าวพันก้อน
ข้าวพันก้อนนะคะ
อืมเนี่ยเนี่ย
ลายผ้า
อืม
ข้าวพันก้อนค่ะ
อืมอันนี้ก็เหมือนกัน
อันนี้ภูเขากระจาย
เออไอ้ดาวกระจายภูเขา
ดาวกระจายภูเขา
อืมดาวกระจายลายกระจายภูเขาอันนี้ก็ข้าวพันก้อนลายข้าวพันก้อน
ค่ะ ค่ะ สวยไหมคะ
อืมอันนี้ก็ลายเดียว
สีดำยิ่งยิ่ง
อืม
ยิ่งถ่ายไกลยิ่งสวยค่ะ ยิ่งใส่ไกลมองไกลๆสวยมาก
ถ่ายรูปอยู่
อืม ไหมคะ สวย สวยนะคะ ค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณมากค่ะ ที่เข้ามาชมนะคะ พิจารณานะคะเพื่อนๆ ถ้ายังไงยายเล็กขอฝากหน่อยนะคะ เพื่อพี่เขา พี่เขาเจอพิษเศรษฐกิจ อ่า เรื่องวิกฤตโควิดน่ะเนาะ อะไรก็ขายยากเพื่อนๆ เมื่อก่อนแก แกไม่เดือดร้อนเรื่องขายหรอกค่ะ เพราะว่ามีคนสั่งแล้วก็ไม่มีเวลาจะทอให้ด้วยซ้ำไป แต่พอเจอโควิดอย่างนี้ ทุกทุกสิ่งทุกอาชีพนะคะเพื่อนๆ เมื่อก่อนแกขายผืนละ
ห้าพัน
ห้าพัน
จ้ะ
บางบางรายก็หกพันล่ะคะ
ตอน เออบางรายฮะรายยากๆก็หก
เมื่อก่อน เมื่อก่อนนะ
จ้ะ
ค่ะ วันนี้แกขาย สี่พันพร้อมส่งค่ะเพื่อนๆ ค่ะ เพื่อนๆทักมานะคะ ก็ช่วยๆกันค่ะเพื่อนๆ อ่า เล็กๆน้อยๆนะคะ ยายเล็กก็อยากจะช่วยค่ะ ก็ ฝากไว้แค่นี้นะคะ เพื่อนๆ ถ้ายังไงก็ ทักมานะคะ ทักเพจ ทักเอ่อเฟซ ทัก YouTube ยายเล็กมานะคะ ยายเล็กจะ มีอะไรก็มาคุยกันนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ มีอะไรก็คอมเมนต์มาคุยกับยาย หนูเล็กบ้างนะคะ อันนี้
กัน เอา
<laughs>
ไม่เอา
มา มาออกกล้องด้วยกันเลยมา
โอ้
อ่า มา มา มา
ไม่เอา
มา มาออกกล้องด้วยกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
มา ออกกล้องด้วยกันนะ เห็นไหมคะ แกก็เลี้ยงหลาน เลี้ยงหลาน แล้วก็กลางวัน
ต่อไปด้วย
ตอนเช้าไปส่งหลาน เออ กลางวันแกก็ได้ทำทอผ้านี่แหละค่ะ เป็นอาชีพ เป็นหารายได้พิเศษนะคะ เป็นแม่บ้าน ค่ะ วันนี้ยายเล็กก็ขอจบไว้แค่นี้นะคะ คลิปหน้าเจอกับ Nulek Channel อีกค่ะ มีอะไรก็ทักมานะคะเพื่อนๆคุยกันได้ค่ะ วันนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า นะดูนะ